สดๆร้อนๆนะฮะเพื่อนๆครับมาลองแล้วนะครับ
ก็ตอบสนองดีแต่พอ
กับ Tiger คันนี้ครับคันที่ผมลองเป็นตัว Rally Rally Explorer นะครับกับถังน้ำมันสามสิบลิตรครับ
คือเรียกว่ามันจะปัดแล้วไม่ปัดเลย อ่ามันจะจะแบบ
ก็เรียกว่าเป็นประสบการณ์ที่ถือว่าเป็นครั้งแรกที่ได้มาสัมผัสรถแบบนี้นะครับต้อง
อะไรเงี้ยคือกลับมาง่ายครับ
ลองอีกไหม
บอกเลยว่า adventure สุดๆแล้วก็รถนั้นเนี่ยขี่ง่าย
เอมมี่แล้วคะ
ง่ายมากๆนะฮะตอบสนองดีมากๆ
อ่า เมื่อกี้ขี่ตัว Explorer ครับ
ใครที่หารถท่องเที่ยวเอาไว้ลุยๆเข้าป่า
อ๋อขับรถยนต์มาครับกลัวกลัวกลัวว่าขาอ่อนแล้วจะขับไม่ได้ก็มารถยนต์ดีกว่า
หรือว่าคุณอยากได้สักคันหนึ่งที่ พาคุณไปเที่ยว ได้ทั่วประเทศไทยแบบว่าไปไหนก็ได้จะขึ้นเขาลงเนินไปทางวิบากลุยน้องลุยน้ำผมว่าคันนี้ก็น่าจะตอบโจทย์นะครับ
ก็ ตอนแรกก็ ไม่ได้คิดว่าใหญ่นะก็คิดว่าก็โอเค
แล้วก็คุณซื้อมาแล้วเนี่ย
คือคือผมตัวผมเนี่ยไม่ได้กลัวเรื่องแบบขาไม่ถึงอะไรเงี้ย
ก็มาปรับตัวมาเรียนรู้กับรถคันนี้อีกไม่นานครับ
ขี่แล้วก็รู้สึก control ง่ายครับ
ง่ายๆผมว่าใช้เวลา สองสาม วัน
แล้วก็ไม่ไม่หนักไม่หนักอย่างที่คิดไว้
คุณก็สามารถที่จะท่องเที่ยว แบบสนุกสนานแล้วก็ปลอดภัย
ตอนแรก ก่อนที่จะมาขี่รู้สึกว่ากลัวว่ามันจะหนักเกินไปอะไรเงี้ย
ไปกับเจ้า Tiger คันนี้ได้เลยครับ Tiger มีอยู่สองรุ่นให้เลือกนะครับมาดูใกล้ๆฮะ ตัวนี้สังเกตนะครับถ้าหากว่ามีการ์ดแบบนี้เนี่ยคือถัง สามสิบ ลิตรครับอันนี้คือ Rally Explorer นะครับเหมาะกับการเดินทางไกลๆเลยนะฮะถัง สามสิบ ลิตรเนี่ยเติมน้ำมันทีเนี่ยวิ่งได้ประมาณ หกร้อย กิโลครับส่วนคันนี้ครับราคาย่อมเยาลงมาหน่อยนะครับไม่ถึงหนึ่งล้านนะครับกับตัวนี้นะครับอันนี้คือ Tiger เป็น Rally Pro นะครับถังเล็กกว่าประมาณ ยี่สิบ ลิตรเท่านั้นเองนะครับราคาแตกต่างกันนิดหน่อยอยู่ที่ว่าคุณแล้วนะฮะว่าอยากจะสัมผัสประสบการณ์แบบไหนผมสัมผัสมาแล้วนะฮะกับประสบการณ์ออฟโรดที่เขาจัดให้ test drive วันนี้ต้องบอกอย่างนี้ครับว่าชอบมากๆนะครับอยากจะได้รถสักคันนะครับขับขึ้นเหนือหน้าหนาวช่วงนี้เลยครับ